อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับ แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
สวัสดีครับทุกคน ยุคนี้นะ ใครสั่ง เอ ไอ เป็นมีสิทธิ์รวยก่อน
Prompt Engineer คือคนที่สั่ง เอ ไอ ให้ทำงานแทนเรา
อืม ไม่ต้องเหนื่อยเอง สวัสดีครับทุกคน ยุคนี้นะ ใครสั่ง เอ ไอ เป็นมีสิทธิ์รวยก่อน
Prompt Engineer คือคนที่สั่ง เอ ไอ ให้ทำงานแทนเรา
อืม ไม่ต้องเหนื่อยเอง สวัสดีครับทุกคน ยุคนี้นะ ใครสั่ง เอ ไอ
นะครับ อันนี้ก็เป็น prompt ที่ทำขำๆนะครับ วี โอ วี อี โอ สาม นะ จาก Google นะ
แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก
นะ ก็ถือว่า
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
สวัสดีครับทุกคน ยุคนี้นะ ใครสั่ง เอ ไอ เป็นมีสิทธิ์รวยก่อน
Prompt Engineer คือคนที่สั่ง เอ ไอ ให้ทำงานแทนเรา
อืม ไม่ต้องเหนื่อยเอง สวัสดีครับทุกคน ยุคนี้นะ ใครสั่ง เอ ไอ เป็นมีสิทธิ์รวยก่อน
Prompt Engineer คือคนที่สั่ง เอ ไอ ให้ทำงานแทนเรา
อืม ไม่ต้องเหนื่อยเอง
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หา
นะ ก็ดูแล้ว <laughs> มันก็ใช้ได้นะ นี่ก็เป็นคลิปที่ลองทำนะครับ ลองทำก่อนจะได้แต่ละคลิปนี้ก็ต้องลอง gen หลาย prompt
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on A I video clips.
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on A I video clips.
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on A I video clips.
โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ วี ไอ พี Thai Angel Investors Club by โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ วี ไอ พี Thai Angel Investors Club by
โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
สวัสดีครับทุกคน ยุคนี้นะ ใครสั่ง เอ ไอ เป็นมีสิทธิ์รวยก่อน
Prompt Engineer คือคนที่สั่ง เอ ไอ ให้ทำงานแทนเรา
อืม ไม่ต้องเหนื่อยเอง
นะครับบางบางคลิปมันก็ไม่มีเสียงพากย์นะครับ เพราะว่าคนละเวอร์ชันนะ อันนี้ VEO สองนะครับ มันจะไม่มีเสียงพากย์แต่ถ้าเป็น VEO สามเนี่ยใช้เสียงพากย์ได้เลย
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on A I video clips.
Excuse me, I want to ask directly, where has all your money gone?
Well, I've spent it all on A I video clips.
โอกาสธุรกิจไม่ได้รอคุณอยู่ที่เดิม แต่คุณเลือกบินไปหามันได้ค่ะ วี ไอ พี Thai Angel Investors Club by
โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ โอกาสธุรกิจไม่ได้เดินมาหาคุณ แต่คุณเลือกเดินเข้าไปได้ Thai Angel Investors Club คลิกดูเลยครับ
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิป เอ่อ จริงๆ gen มาเยอะนะ gen มาเยอะมาก แต่กว่าจะได้แต่ละคลิปก็ เราก็ต้องลอง prompt ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า prompt เนี่ย มันบางทีมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง มันก็ต้องปรับ prompt ไปเรื่อยนะ อย่าง prompt เหล่านี้นะครับ Funny Short Video เนี่ย ใช้ VEO สาม ในการ gen นะครับ จ่ายตังค์นะ Pro นะครับ Pro <laughs> ไม่ฟรีนะ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับ หลายๆ แพลตฟอร์มที่เล่นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hailuo หรือว่า Sora ผมว่าไอ้ Google เนี่ยเจ๋งสุดแล้วนะ ถือว่า ถูกใจเจ๋งสุดเพราะว่ามันทำครั้งเดียวนะครับ มันทำครั้งเดียว ใส่ prompt เข้าไปมันทำครั้งเดียวแล้วก็ได้ทั้งภาพได้ทั้งเสียง ครบเสร็จสรรพเลยนะครับ ใช้งานได้ทันที แต่ถ้าเราไปใช้ แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อย่างผมใช้ของ Hailuo เนี่ยมันก็จะได้แค่ภาพกับวิดีโอ เราก็ต้องมาพากย์เสียงมาใส่ sound อะไรอีกนะครับ นะต่างจาก ของ Google นะ จบครั้งเดียวใส่ prompt ลงไปนะครับ มันก็ generate คลิปมาให้เราทันทีนะ พากย์ไทยนะครับ
สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอน
เนี่ยสังเกตนะ มันมันไม่ตรงนะครับ นี่เห็นไหม prompt เรา prompt เรานะครับ แต่ผลลัพธ์ออกมาเห็นไหมมันมันก็ไม่ตรงนะ
แม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไปด้วยเลยพี่ สอนกูด้วย
แม่
ลูกเป็น Prompt Engineer สั่ง เอ ไอ หาเงิน
ฮะ วิศวะปลูกผักเหรอลูก
<laughs> สอนแม่ไป
นี่ครับ แล้วก็ Text Overlay เห็นไหม TavornInvestor เอ ไอ Prompt เอ็น จี อะไรเนี่ย มันเขียนผิดนะ บางที text overlay ก็ไม่ได้นะครับ สคริปต์พูดก็ไม่ได้ แต่ก็โอเค ก็พอ พอกลุ้มกิ่มได้นะ แต่บางคลิปมันก็ได้นะ เนี่ยบางคลิปมันก็โอเคครับ มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันระบบมันทำงานยังไง แต่เราก็ เนี่ย
มาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก
ดีดีอยู่บ้านทำนาดีกว่า ไปกรุงเทพมันลำบาก แม่
พ่อ
ผมเป็น Prompt Engineer แล้วนะ
อ๋อ กลับมาทำนาแถวบ้านแล้วสินะลูก